จบพ.ศ. 2497 เป็น ปีที่จบชั้นสุดท้ายนะครับสมัยนั้นเรียกว่าเตรียมปีที่2ครับก็มี อย่างคุณวันชัยบุรกุลนะครับ คุณดิเลกเจริญผล คุณบดีจุนานนท์นะครับจำได้ครับ6027ครับ สมัยก่อนก็มีชื่อว่า สอนภาษาอังกฤษ ดีมากนะครับแล้วก็ สอนให้คน ซื่อสัตย์ แล้วก็สอนให้คน ทำเพื่อส่วนรวม ช่วยส่วนรวมช่วย ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่แค่ไหนนะฮะเป็นประเทศลงมาจนถึงกลุ่มเล็กๆเนี่ยทุกคนต้องช่วยกัน เรียกว่ามีสปิริต BCC ครับสปิริต BC ก็เป็นลักษณะ พิเศษ เราคิดว่าพิเศษนะฮะสำหรับคนที่เป็น ลูก BC ข้อแรกก็ต้องเป็นคนที่ มีความ ซื่อสัตย์ อันแรกเพื่อนเลยนะฮะซื่อสัตย์ ต่อตัวเอง สำคัญที่สุดต่อตัวเอง แล้วก็ ต่อไปก็ มีจิตใจเพื่อส่วนรวม ช่วยส่วนรวมเห็น แก่ประโยชน์ส่วนรวมก่อนส่วนตัวนะครับ แล้วก็อีกข้อที่สำคัญก็คือการให้ คุณครูทั้งหลายก็มีสปิริต อย่างนี้ตลอดนะท่านก็เป็นตัวอย่าง อย่างดีอย่างยิ่งคือท่านให้เรา ให้ความรักให้ความเอาใจใส่ ให้ความยุติธรรม ให้ความเป็นกันเองนะฮะ อย่างผมเป็นนักเรียนประจำ อยู่ประจำมา7 ปี ก็เท่ากับว่า อาจารย์อย่างท่านอาจารย์อารีอาจารย์เจริญนี่ก็เหมือนกับเป็นพ่อ ก็ให้ความได้รับความรักอย่างนั้นนะครับ การให้สังคมนี่ก็มีหลายวิธีนะครับ ให้ทางตรง ให้ใครก็ได้นะครับที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือให้ทางอ้อม คือให้ผ่านองค์กร และอย่างโรงเรียนเก่าของเราเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่ มีชื่อเสียงสร้างมา150 ปี ถ้าเราให้อะไรโรงเรียนนะครับ เราออกไปแล้ว ที่เราได้เป็นตัวตนมานี่ก็ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญด้วย นอกจาก พ่อแม่นะครับที่เลี้ยงดูเราก็คือ โรงเรียนครูบาอาจารย์เนี่ย เราก็ นึกถึงส่วนรวมโดยผ่านทางโรงเรียนนะครับ ผมคิดว่า ไม่ใช่แต่ให้โรงเรียนเท่านั้นนะครับแต่ว่าให้สังคมผ่านโรงเรียนของเรา ซึ่งจะไปช่วยเด็กรุ่นหลังให้เป็นคนดี อย่างที่อาจารย์สอนเรา อย่างที่เราได้ประพฤติตัวมาแล้วนะครับแล้วอย่างที่เราจะต้องให้รุ่นหลังต่อไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะให้ ผ่าน สิ่งที่โรงเรียนจะทำได้ครับ
ยังไม่สายเกินไปนะครับและไม่ดึกเกินไปสำหรับการบริจาคครับ
ตอนนี้ <coughs> 6 ล้านกว่า
ฮะ
แต่มีเพิ่มเติมตอนนี้
เพื่อให้ถึง10 ล้านนะครับ
อีกหลายรุ่นเลยครับ
ครับตัวแทนรุ่น101นะครับพี่ชัยพรกมลเนตรครับ
ก็ต้อง 110,000 ครับ
ครับ ตัวแทนรุ่น109ครับพี่เรืองพันธ์ศรีอ่อนครับ
นี่170,000เลยครับ
และ
170,000 ครับ
ตัวแทนรุ่น121ครับพี่สถาพรหล่อกันภัยครับ
75,000 ครับ
ตัวแทนรุ่น125พันตำรวจเอกธนังบุรานนท์ครับ
108,000 ครับ
ตัวแทนรุ่น132พี่บุญช่วย
ตรงนี้ 60,000 ครับ
ครับ และตัวแทนรุ่นพี่อีทนี่แหละครับ113นะครับคุณสุริยศ
เราก็ต้องมา 113,000
ขอบคุณมากครับ
นี่แหละ รุ่น113
พี่อีทให้ไปเท่าไหร่ในนั้นนะเอา
5,000 บอกก็ได้ เรารวมตัวกัน
ครับผมทั้งหมดเหลืออยู่กี่ท่านแล้วครับรุ่นนี้
อู้เยอะนะ
นะฮะ
เยอะมากนะ
ผมถามน่าเกลียดหรือเปล่า
วัยนี้มันยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ยังไงก็ตามนะอีกหน่อยเนี่ยเขาบอกว่า มีคนเขาพูดว่าเพื่อนกินหายากเพื่อนตายหาง่ายใช่ไหม
ครับ
พี่อีกไม่กี่ปีเพื่อนตายหาง่ายเพื่อนกินจะหายากขึ้นเพราะชวนมันไปกินมันไม่ไปแล้ว
เข้าใจครับ
จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เรามีเรื่องราว
สำคัญมากนะครับ
ครับ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์บุคคลผู้ซึ่งน่าจะมีความสำคัญต่อประเทศในยามนี้
ช่วงนี้เป็นข่าวบ่อยนะครับ
เป็นข่าวบ่อยมากเพราะท่านเป็น
ประธาน
ประธาน
ศาลรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
จากนั้นจะถึง พิธีการที่ค่อนข้างเป็นทางการและสำคัญมากสำหรับเราชาวคริสเตียนทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าทุกคน ควรที่จะเป็นศิษย์มีครู
ถูกต้อง
และศิษย์ที่มีครูย่อมรำลึกถึงพระคุณครู
โดยการไหว้ครู
ครับเราจะมีไหว้ครูในช่วงนี้ด้วยนะครับ
นะครับ เชิญครับ
ครับผมจบจาก โรงเรียน BCC ฮะเรียกย่อๆนะฮะ ใน ปี 2493 ครับครูที่ ผมใกล้ชิดมากที่สุดก็คือครูทองสุขมังกรพันธ์นะฮะ ตอนนั้นท่านจะเป็นผู้ ดูแลนักเรียนประจำ ชั้นประถมอยู่นะฮะครับเอกลักษณ์ของลูก BCC นี่ก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะ ความซื่อสัตย์สุจริตนี่ก็เป็นไปตามหลักธรรมของศาสนาเนี่ยทุกศาสนาจะว่า จะสอนให้คน ซื่อสัตย์สุจริต ทำแต่ความดีผมได้ รับ พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ซึ่งในขณะนั้นก็มี BCC รุ่นน้องผม คือคุณวดีจุนานนท์เป็นผู้อำนวยการสำนักงบประมาณครับ ก็ ทั้งหมดเนี่ยผมเองได้ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะ และก็มองเห็นประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนบุคคล
นักเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย เมื่อจบการศึกษาได้รับความรู้ทางวิชาการและสปิริตของ BCC จากบรรดาอาจารย์ทั้งหลายแล้วก็ออกไปรับใช้ชาติ บางท่านก็ไปเป็นพระท่านองคมนตรี พระท่านนายกรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการ นักวิชาการ นักบริหาร และอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก เช่นศิลปินและนักธุรกิจ แล้วเมื่อเวลาผ่านไป มีโอกาสดีมาถึง พวกเรารำลึกถึงพระคุณครู ก็มาร่วมกันไหว้ครู เพื่อเป็นสิริมงคล และเพื่อแสดงกตัญญูกตเวทิตา ด้วยความรักคุณครูและโรงเรียนคริสเตียนในเวลาที่ครบรอบ 150 ปีครับ
ฉันจะสัตย์ซื่อเพราะคนเชื่อถือไว้ใจฉัน
เธอสะอาดครัน เพราะคนรักฉันทุกแห่ง
ฉันจะแข็งแรง เพราะต้องเข้มแข็งและอดทน
ฉันกล้าผจญเพราะมีสิ่งจำต้องสู้ ฉันกล้าผจญเพราะมีสิ่งจำต้องสู้ ฉันจะสัตย์ซื่อ เพราะคนเชื่อถือไว้ใจ
ฉันจะสัตย์ซื่อเพราะคนเชื่อถือไว้ใจฉัน
เธอสะอาดครันเพราะคนรักฉันทุกแห่ง
ฉันจะแข็งแรงเพราะต้องเข้มแข็งและอดทน
ฉันกล้าผจญ เพราะมีสิ่งจำต้องสู้ ฉันกล้าผจญ เพราะมีสิ่งจำต้องสู้
อยู่ที่นี่ก็ต้อง ตั้งแต่ม.3 ถึงม.8 นะ แล้วก็เป็นนักเรียนประจำด้วยเพราะฉะนั้นมีความเข้มข้นและผูกพันรู้จักนักเรียนรุ่นโตและรุ่นเด็ก ตลอดเลยเพราะฉะนั้นกว้างขวางอยู่นักเรียนประจำรุ่นเดียวกันก็มี ประทินก็ใช่พลตำรวจเอกประทินนะแล้วก็ นอกจากนั้นก็มี นักเรียนไปมานี่ก็เป็น ศาสตราจารย์สถิตสิริสิงห์ศาสตราจารย์ปนดมิคเสน นะฮะก็มีทิพรักษ์สุขุมเนี่ยก็ใช่ แล้วก็นอกจากนั้นก็ มีศาสตราจารย์สมพงษ์จุ้ยสิริอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนประจำส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่ พ่อแม่ มีธุรกิจอยู่ ต่างจังหวัดบ้างแล้วก็อยู่ในกรุงเทพก็คงจะไม่สะดวกอะไรเงี้ยก็มาไว้ประจำกัน แล้วก็คนที่ดูแลใกล้ชิดก็คือ อาจารย์อาลีแล้วก็ภรรยาท่าน เราเรียกกันน้าบนน้าอุบล แล้วนอกจากนั้นก็มีครูผันครูทองสุขสมัยนั้นเขาดูแลนักเรียนประจำ เขาสอนมากเลยในเรื่องที่จะต้องรักกันแม้แต่เป็นศัตรูก็ต้องให้รักเราอย่าไปเกลียดเขา ก็พยายามทำตัวเองของเราเนี่ยเสียสละ เพื่อส่วนรวมนักเรียนที่จบจากโรงเรียนนี้มักจะเสียสละแล้วก็รับใช้ ส่วนรวม มักจะได้เลือกให้เป็นหัวหน้าเป็น เลขาเป็นนายกความจริงก็ที่แท้ก็คือคนรับใช้เนี่ยแต่ตำแหน่งเขาเรียกพนั้น
จะอยู่ไกล หรือไกลไม่สำคัญ สปิริตเดียวกัน สปิริตสำคัญมันกว่า อยู่ที่ไหนให้คนชมทุกเวลา ว่างามสมค่าหมวกทองของอำไพ หมวกทองของเธอแท้ เป็นดวงแก้วประจำและดวงใจ เกื้อกูลอย่าให้สูญความเกรียงไกร ทูลเทิดไว้คู่ฟ้าและชาตรี